โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ฉันต้องมารับบทเป็นกะหรี่จริงเหรอวะ ระดับเจนนิพาเนี่ยนะ มันต้องได้บทที่สำคัญกว่านี้ดิ ย้อนเวลามาปราบกบฏ หรือไม่ก็มายับยั้งการอาล่าวะ
ไปไปไปโอ้ย
ฉันต้องมารับบทเป็นกะหรี่จริงดิระดับเจนนิพาต้องได้บทสำคัญกว่านี้ดิวะ
เวลามาปราบกบฏ
ย้อนเวลาปราบกบฏหรือไม่ก็ยับยั้งอาณานิคมอะไรเงี้ย
เฮ้ยคนอื่นแหละ
เออเอาไปเลย
แกอยู่ข้างคุณแม่แกอยู่ข้างคุณแม่แกไม่ต้องมานั่งแกอยู่ข้างคุณแม่เออแกปล่อย
ไอ้ไหลลอยว่ามา
ใคร น้ำหนึ่งเหรอ
หนึ่งวันพันเหตุการณ์
เดี๋ยวน้ำหนึ่งมาเจอเราเรื่องแรกอะไรวะ
เล่นเปล่า ของพี่ยิ่งเล่นป่ะ
เอา
หน้าไม่หนาสุดท้ายก็หน้าไม่หนาพอจะไถ่ตัวมึง
เอานี้ก็ได้จอยสุดท้ายเอาเนี้ยไม่ได้มันยาวไป
ไม่ต้อง อะ
สุดท้ายเอานี้
เอาตัวไหมคะ
ไม่สุดท้ายก็หน้าไม่หนาพออย่างเงี้ยเออ
สุดท้ายก็หน้าไม่หนาพอที่จะไถ่ตัวมึง ไอ้บิ๊กเฝ้ามันไว้ให้มันอดข้าวอดน้ำจนกว่ามันจะยอม
แล้วก็
แล้วอีหน้าไหนเราไอ้อีหน้าไหนแอบให้ข้าวให้น้ำมันกูจะเฆี่ยนให้หลังลายให้หมด
ไอ้นั่น ไป
ไป
ใช่เออนี่ไปพวกนี้ก็เลยต้องไป หนูก็ต้องตาม
อาลาแล้วนี่โฮมอะไรเงี้ย
คนอื่นมีแต่ย้อนยุคมันจะมา
คนอื่นไม่แต่ย้อนมาเป็นลูกพญานาคมึงทำไมสวรรค์ต้องส่งกูมาเป็นกะหรี่ด้วยวะ
มันหลอกมาก
เตรียมให้ปลอมกับไอ้นี่ไว้นะ
cut 4 take 2
ไป
And action.
เฮ้ยปล่อยนะเว้ย
ไอ้นี่ เฝ้ามันไว้
เอาขอโทษแม่
กลางไอ้มิ่งเลยจอยมิ่งเข้าไอ้มิ่งเลย
แล้วอีมี่ก็
เข้าพี่จอยเข้าพี่จอยถูกแล้ว
ซอยใช่ปะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคค่ะ
รอ
ขอโทษ
ถูกแล้ว
ขอโทษ